ไอ้เชน โดนถังสีอะดิ เดี๋ยวไม่ติดโกรธเนี่ยไม่ติดโกรธเนี่ย
ทำไม โอ้
ไม่ได้ใส่โกรน
มันไปดึงทำไม จับ
ไม่ติดโกรธแต่ไปชื่อจีเก้ นี่ครับก็สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วครับสีน้ำเงินเนี่ยมาดูสีชมพูกันเนี่ย โอ้ยช่างเพิ่งทำสีเสร็จเมื่อวานเนี่ย สวยงามสวยงาม อะไรอย่างเงี้ยก็ทำสีเสร็จ ก็จะมาพวก เปลี่ยนลงเปลี่ยนล้ออะไรครับ ไล่คลัตช์ไล่เบรกแล้วก็เดินสายไฟครับ โอ้ช่างเชนเดี๋ยวใส่เพลากลางอยู่ข้างใน โอ้นี่ไงที่ FC ถามว่ายางเบอร์อะไรครับนี่ไงเบอร์215ครับ ลูกเบอร์อะไร ต้องใส่ยางเบอร์นี้ครับ คันนี้ก็โป๊ ยังโป๊ไม่เสร็จฮะ ยังจะโป๊อีกรอบหนึ่ง ดับแนวแล้วเส้น <laughs> ดับแนวเกือบ
ว่าได้ยินเสียงว่าหงายท้องปัญหาแน่เลยที่ผ้าออกเลย
หงายท้องสิ หงายท้องตึงเลย
ดีหัวมันโผล่เอาเลย
คันนี้ครับเท่มาก ก็เกียร์เรียบร้อยครับเนี่ยพวก คือขี้สนิมขี้อะไรครับ ช่างกำลังเช็ดทินเนอร์นะ ทินเนอร์เช็ดทำความสะอาดครับ ข้างบน หมวก คันนี้ดูลักษณะอะไรจะจัดของแต่งเต็มนะ
ล้างภาพหน้าสี่ประมาณ15 เซน
ก็นี่ครับพวกพวงมาลัย
แล้วก็ยกขึ้นไป
พวงมาลัยแบบรถ หรูๆทั้งนั้นเลยอะ ไฮโซไฮโซครับ นี่โตโยต้ามาสด้าอะไรมีหมดเลยฮะ อันนี้สั่งมาใหม่ครับสวยๆอ่ะ อันเก่าก็มีครับอยู่ฝั่งโน้นครับแต่ไม่สวยไม่ใช้ครับอันไหนไม่สวย เอาคัด ก็ เดี๋ยวช่างไฟก็จะมาเดินสายไฟครับคันนี้ สีชมพู ก็ทำสีแล้วครับแต่ยังไม่ได้พ่นแลกเกอร์ครับ เพราะว่าพ่นแลกเกอร์แล้วมันจะขึ้นเงาแล้วมันจะสวยกว่านี้ครับ ใส่เสากลางอย่างเงี้ย เมื่อกี้จับไอ้ฝาข้างล้มตึ้งเลยเมื่อกี้เนี่ย มายัง มาแล้ว มีแต่ลมด้วย นี่ช่างสีมือหนึ่งของอูครับ ก็มือหนึ่งเลยครับเพราะว่ามีช่างสีคนเดียวครับ โอ้ดูแบบ ดูเพลินๆเหมือนใหญ่อะคันนี้ แต่จริงๆไม่ใหญ่นะมันก็เท่าๆกัน โอ้อันนี้อัดแหนบแล้วฮะ โอ้มีโชคด้วยครับนี่ โชคอัพ น่าจะใส่ล้อโตอ่ะคันนี้ ใส่บรรทุกเต็มที่เลย โอ้ เหล่านี้ก็ยังอยู่ครับ จะขายเนี่ย ขายเผลา นี่เป็นเครื่องของ หกล้อ เครื่องของหกล้อดำคันนี้ สีอะไรคันนี้ สีอะไร สีน้ำเงิน น้ำเงินดำอีกแล้ว ทำไมไม่มีแดงดำมั่งอ่ะ นั่นก็ชมพูดำอ่ะน่าจะมีแดงดำสักคัน น้ำเงินอีกแล้วครับสีน้ำเงินสีน้ำเงิน สียอดฮิตนะ ตัวนี้ก็จะใส่บันไดครับผม เจาะรูไว้แล้ว บันไดมาเดี๋ยวทำสีเสร็จก็เอาบันไดมาติดอะ นี่อ่ะพวงมาลัยสุดหรูครับ อันนี้เป็นพวงมาลัยของโตโยต้าฮะ หรูมากเลยไอ้ตัวนี้ก็ไว้หักลงมาเนี่ย หักขึ้นลงขึ้นลง ใส่ของแล้วใส่กุญแจได้ด้วย เอาของใส่แล้วกุญแจล็อก ใส่เพลาเสร็จยังไงสีชมพูนี่ โอ้ยัง เนี่ยพวก หัวเกียร์นี่ไม่เอาครับเดี๋ยวจะเอาไทเทมาใส่ให้ สวยๆ ไทเทเนียม ได้เชน
เคยทำงานกันไหม
สวยจริง หวานแหววเลย คันนี้สีน้ำเงิน แล้วคันนี้ล่ะ คันนี้ล่ะ ช่าง คันนี้ล่ะ คันนี้ สีอะไร
อันนี้ก็สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน คันนี้ก็สีน้ำเงิน เดี๋ยวเราก็จะทำสีเดียวเลย ทำสีน้ำเงินให้หมดเลย นี่ฮะ ก็เดี๋ยวให้ช่างทำงานไปฮะ ก็รอติดตามกันต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ